ผู้ฟังเอ๋ย เพิ่นว่าอย่าสะไลลาถิ่มแดนอีสานบ้านเก่า อย่าสละฮีตเข้าเปิงบ้านดอกแต่หลัง แม่นสิไปอยู่ยังเนาถิ่นแดนไกล อย่าสะไลลาเสียให้ต่าวคืนมายามบ้าง วิถีทางของคนเฮานั้นหากมีกันคนละบ่อน แต่อย่าลืมข้าวก้อนเหนียวจ้ำปลาแดกบอง ละเพิ่นว่ากินของคาวจานละล้าน กินของหวานจานละหมื่น มันบ่ลื่นกันดอกพี่น้อง กะกินลงท้องดอกดังกัน อย่าไปแคร์คำคนนั้นว่าเฮาต่ำโตดำสูง อย่าไปแคร์คำคนนั้นว่าเฮาต่ำโตดำหมอง เอาเงินทองศักดินาถิ่นฐานประจานเว้า แม่นสิรวยล้นฟ้า คนเกิดมาต้องไม่มอด คันแม่นฮอดมื้อนั้น เพิ่นบอกว่าคันแม่นฮอดมื้อนั้น เอาเงินจ้างกะบ่ยัง นำพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งในช่วงนี้ หลายหม่องหลายละบ่อน เพิ่นกะเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะลงไฮ่ไถนานะครับ ในช่วงค่ำๆ ในจักหน่อยนะครับ ผู้ข้ากะนำพาพ่อพี่น้องเลาะท่งเลาะท่าก่อนนะครับ บอกเพิ่นมาไถนาให้พี่น้อง ก็เป็นลักษณะนี้ล่ะ ก็คงอีกบ่กี่มื้อข้างหน้า สิเฮ็ดนาหว่านดอก บ่ค่อยมีเวลาปานใด ช่วงนี้ได้เข้าห้องส่งแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ คิดฮอด คิดถึง ผู้ที่กำลังติดตามเบิ่งช่องยูทูบนะครับ ผู้ข้าก็เลยนำพามาให้คุณฟังได้รับฟังกัน บรรยากาศในท้องท่งท้องท่าหัวไฮ่ปลายนา เหลียวไปไส ช่วงนี้ฝนบ่ตกนะครับ ตกอยู่ก็ตกบ่หลายดอกพี่น้อง รู้สึกว่าฝนก็บ่หลาย ก็เลยเอาบรรยากาศนำท่งนำท่า ก็เตรียมไว้เบิดแล้วล่ะ สำหรับจะทำนาในปีนี้นะครับ ปี 2565 นะครับ ผู้ข้าก็เลยเอาบรรยากาศแบบนี้มาให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันนะครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับ กะผู้ที่เป็นชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกร ก็คงจะได้เฮ็ดจั่งซี้กันแล้วล่ะนะครับ ผู้ที่กำลังติดตามรับชมรับเบิ่งกันอยู่ บรรยากาศสบายๆ แบบนี้ล่ะพี่น้องนะครับ ยามค่ำมาแลงมานะครับ ผู้ข้ามักบรรยากาศแบบนี้นะครับ หลังจากวุ่นวาย หลังจากที่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็เลยกลับมาบ้านมาเฮือน ออกจากห้องส่งแล่นมาพี้ล่ะนะครับ พี้ ท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศปลอดโปร่ง ยามค่ำยามแลงมานะครับ บ่มีแต่เสียงนกเสียงกาล่ะพี่น้องฮ้องนะครับ แต่ว่าก็ได้ยินแต่เสียงรถไถวูนวืนอยู่ไกลๆ พุ้นนะครับ อ่ะ ช่วงมื้อนี้วันนี้นะครับ เดี๋ยวก็คงอีกบ่กี่มื้อข้างหน้านะครับ ถ้าฝนบ่มา หรือฝนมาก็ดีคือกันนะครับ มันจะได้ซุ่มจะได้เย็น เห็นบรรยากาศยามค่ำยามแลงพุ้น ขี้ฝ้าต่ำๆ ตะเว็นค่ำค่อย ลมวอยๆ ในช่วงเดือน 6 ปีนี้จักสิแล้งจักสิท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอานะครับ สถานการณ์ของมื้อนี้วันนี้นะครับ ผู้ข้านำพามาเลาะมาเบิ่ง ให้คุณฟังได้เบิ่งได้เห็นนะครับ กำลังเตรียมสถานที่ที่จะเอาไว้ทำการเพาะปลูกกันนะครับ กะอีกเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์พุ้นล่ะพี่น้องนะครับ จั่งจะได้ลงมือนะครับ ทำการหว่านข้าวนะครับ ปีนี้ก็สิหว่านอยู่ดอกนะครับ บ่ค่อยมีเวลาหลายปานใดนะครับ ก็เลยให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำกัน บรรยากาศสบายสบาย สไตล์ผู้ข้าพาเลาะท่งเลาะท่า พู้น เทิงอันผู้ติดตาม พู้นน่ะ กันๆ ก็มี หลายๆ กันๆ ก็มี ขาวๆ พอวอ จอบจักจอบหยังบุนะครับ อ่ะ เว้าเรื่องหมาเด้ ผู้ข้าก็เลยเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วล่ะนะครับ พู้น เสียงนกฮ้องอยู่ทางในป่าพู้นพี่น้อง พู้น ในโคกในป่าในดงพู้นละนะครับ กะมาให้คุณฟังได้เห็นบรรยากาศ กำลังเตรียมพื้นที่ที่จะทำการเพาะปลูกกันนะครับ กะหวังว่าพ่อพี่น้องนะครับ ผู้ที่เป็นชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรก็คงจะเริ่มลงมือ กำลังสิจะปักดำกันนะครับ ผู้ลางคนก็เฮ็ดนาหว่าน ผู้ลางคนก็เฮ็ดนาดำนะครับ ผู้ลางคนก็เฮ็ดเตรียมสถานที่ไว้ซื่อๆ นะครับ อ่ะ ก็นำมาให้คุณฟังได้เบิ่งได้เห็น ย่างเลาะหั้นเลาะนี่ก่อน เดี๋ยวโอกาสต่อไป คลิปต่อไป ก็คงจะได้รับ ได้เบิ่งได้เห็นนะครับ สำหรับผู้ข้าที่จะนำพาให้ลงให้เบิ่งจากสถานที่หม่องนี้ ที่มีแต่ความแห้งความแล้ง แล้วก็ในอีกหลายๆ เดือนข้างหน้านะครับ ก็คงจะได้เห็นต้นข้าวที่มันเจริญเติบโตงอกงามกันเข้ามา ในช่วงเวลาปลูกต่อๆ ไปนะครับ อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปมันหลายมันยาว บางครั้งบางทีย่างไปหั้นไปนี่ก็เซาหาบเซาเงยอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจั่งมาเว้าจั่งมาว่ากันใหม่นะครับ มื้อนี้เอาท่งไฮ่ท่งนาที่กำลังไถไว้แล้วนะครับ เพื่อทำการเพาะปลูก เพื่อทำการหว่าน เดี๋ยวจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวผู้ข้าจะนำพาให้คุณฟังได้รับฟังรับชมรับเบิ่งกันในช่องยูทูบของผู้ข้า เซียง คันแทนา ในโอกาสต่อไปก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงต่อไปจั่งมาเว้าจั่งมาว่ากันต่อไปก็แล้วกันครับ